Manager Radio ข่าวสาร สาระ ความรู้ สู่มือคุณ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ สี่ แปด หนึ่ง ถึง สาม
สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด แปด ช่องทางใหม่ในการสื่อสารระหว่างคุณกับเรา วันนี้คุณสามารถบอกเล่าเรื่องราว ความคิดเห็น หรือร่วมกิจกรรมกับรายการต่างๆของเราได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องรอสายโทรศัพท์ว่างอีกต่อไป เพียงพิมพ์ข้อความ เอส เอ็ม เอส จากมือถือของคุณ แล้วส่งมาที่ สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด แปด ฟังรายละเอียดวิธีการพิมพ์ข้อความสำหรับร่วมสนุกได้จากรายการที่คุณชื่นชอบ และคุณกับเราจะสื่อสารกันได้อย่างฉับไว ง่ายดายยิ่งขึ้น ค่าใช้จ่ายในการส่ง เอส เอ็ม เอส ข้อความละหกบาท
รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม เราจะบอกเรื่องที่คุณอยากรู้ ควรรู้ และต้องรู้ ในรายการ รู้ไว้ใช่ว่ากับป้าอร
I never thought it could happen. It was the furthest thing from my mind. I just turned my back on a sad love affair, was trying to leave it all behind. That's when I met you. I just couldn't say no. One look in your eyes, and I said, here I go. I found somebody. I found somebody to love. I found somebody. I found somebody to love. I'd seen so much deceiving, almost stopped believing ever fall in love again. I was running around, hiding my heart, faking it with all of my friends. I was down on my luck. That's when you came along. You put me back on my feet. You got me singing this song. I found somebody. I found somebody to love. I found somebody. I found somebody to love.
And she loves me in the midnight hour.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ไว้ใช่ว่ากับป้าอรนะคะ ป้าอรเอมอรโคจเสนีอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังทุกวันจันทร์และวันอังคารค่ะ ตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบสองนาฬิกาโดยประมาณนะคะ ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Manager Radio ดอท คอม ฟังสดได้ฟังย้อนหลังได้ค่ะ ฟังแล้วถ้ามีคำถามนะคะ หรือว่าจะทักทายผู้จัดนะคะ ให้กำลังใจผู้จัดก็ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้ค่ะ รายการนี้พิมพ์ H เว้นวรรคตามด้วยข้อความแล้วก็ส่งมาที่ สี่เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ดแปด เอ ไอ เอส ดี Tag to Move H ข้อความละ หก บาทค่ะ หรือจะโทรเข้ามาในห้องส่งก็ได้นะคะ ที่ ศูนย์สอง หกสองเก้า สี่สี่แปดหนึ่ง ถึงสาม ค่ะ เรื่องที่จะคุยกันต่อจากเมื่อวานนี้นะคะ ก็คือเรื่องของโรคกระดูกพรุนนะ เมื่อวานนี้คุยไปแล้วว่าปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งก็มีทั้งปัจจัยที่เราเลี่ยงไม่ได้นะคะ รวมถึงปัจจัยที่เราสามารถเลี่ยงได้ด้วย ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงซะนะคะ จะได้ไม่เสี่ยงต่อโรคนะคะ นอกจากนี้ก็ยังได้คุยกันเรื่องของการรับประทานแคลเซียมเสริมนะ แบบเป็นเม็ดๆอ่ะนะคะ อันนี้ก็ได้ทราบกันแล้วเมื่อวานนี้ว่าควรจะกินเท่าที่จำเป็นตามที่แพทย์สั่งเท่านั้น ไม่ใช่ว่าอยากจะกินอยากจะกระดูกแข็งแรงก็ไปซื้อมากินเองนะคะ เพราะว่ามีคำเตือนนะคะ ชัดเจนมีงานวิจัยชัดเจนนะคะ ว่าถ้ากินมากเกินไปเสี่ยงที่จะหลอดเลือดหัวใจขาดเลือดนะคะ แล้วก็นิ่วในไตนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยมาคุยกันต่อนะคะว่าถ้าเราไม่รับประทานแคลเซียมเสริมนะ เราจะทำยังไงล่ะ เราจะกินอาหารจากธรรมชาติได้ไหม หรือว่าเราจะทำยังไงให้กระดูกของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ วันนี้ก็นำบทความจากคุณหมอแมวนะคะ ในแพทย์พิรัตน์โลกาพัฒนาที่ได้เขียนเอาไว้นะ มาเล่าให้ฟังกันนะคะ คุณหมอบอกคุณหมอขัดอกขัดใจมากค่ะ เวลาที่ดูโฆษณาพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารป้องกันกระดูกพรุน เพราะว่าเขาจะเอาพรีเซนเตอร์นะที่เป็นผู้สูงอายุนะมาโฆษณา คุณหมอก็บอกว่าส่วนหนึ่งมันก็ถูกต้องอ่ะที่ว่าการขาดแคลเซียมในคนสูงอายุ ถ้าเกิดว่าได้แคลเซียมเสริมก็จะดีกว่าไม่ได้นะคะ แต่ที่ขัดใจเนี่ยก็เพราะว่า หนทางในการป้องกันรักษากระดูกพรุนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การกินยา ไม่ได้มีแค่การกินผลิตภัณฑ์แคลเซียมเสริมผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญการป้องกันที่ดีที่สุดนั้น ไม่สามารถจะมาทำตอนที่อายุมากแล้วได้นะคะ แต่ว่าต้องทำกันมาตั้งแต่อายุยังไม่มาก คุณหมอก็เลยนำเสนอแนวทางในการเสริมสร้างสุขภาพที่ราคาแสนถูก แล้วก็ได้ผลดีในการป้องกันโรคกระดูกพรุนด้วยค่ะ เมื่อวานเราได้คุยกันไปแล้วนะคะว่ากระดูกพรุนคืออะไรนะเราได้ทราบกันแล้วว่ากระดูกในร่างกายจะมีการสร้างแล้วก็ทำลายไปพร้อมๆกันตลอดเวลาในวัยเด็กนั้นกระดูกจะสร้างมากกว่าทำลายนะคะดังนั้นก็จะมีเนื้อกระดูกมากในวัยผู้ใหญ่ตอนต้นกระดูกก็จะสร้างเท่าๆกับทำลายนะคะเนื้อกระดูกก็จะไม่หนาไปกว่าเดิมละนะคะส่วนในวัยผู้ใหญ่ตอนปลายนะวัยชราหรือว่าผู้หญิงที่หมดประจำเดือนอันนี้การสร้างกระดูกจะน้อยกว่าการทำลายกระดูกแล้วนะคะก็เลยทำให้กระดูกนั้นบางลง หลังจากอายุ สามสิบ ปีไปนะคะกระดูกของคนเราจะบางลงเรื่อยๆนะคะเราเรียกว่าภาวะกระดูกบางซึ่งก็ถือเป็นเรื่องธรรมชาติตราบจนกระทั่งเกิดบาดเจ็บหรือว่าเกิดโรคขึ้นเราก็จะเรียกว่าโรคกระดูกพรุนนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นไม่มากก็จะมีภาวะที่เกิดขึ้นได้บ่อยๆก็คือในส่วนที่รับน้ำหนักเกิดการยุบตัวลงนะซึ่งมันจะมีอาการหรือว่าไม่มีก็ได้นะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงที่กระดูกสันหลังทรุดเนี่ยจะไม่มีอาการเราอาจจะสังเกตเห็นแค่ว่าเขาหลังค่อมลงนะแต่ว่าไม่มีอาการอะไรอย่างอื่นนะคะแต่ถ้าเป็นมากๆก็อาจจะเกิดปัญหารุนแรงได้อย่างเช่นถ้าสมมติเกิดอุบัติเหตุที่เมื่อวานเล่าไปนะสมมติหกล้มนะคะกระดูกก็จะหักได้ง่ายอย่างเช่นกระดูกข้อมือหรือว่าข้อสะโพกหัก กระดูกข้อสะโพกหักเนี่ยสำหรับผู้สูงอายุก็จะทำให้เดินไม่ได้นะต้องนอนรักษาตัวไป สามสี่ เดือนเลยแล้วก็ที่สำคัญผู้สูงอายุที่กระดูกสะโพกหักมีโอกาสเสียชีวิตในหนึ่งปีหลังจากการหักได้ถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะดังนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากอย่างหนึ่ง แต่เนื่องจากว่าโรคนี้เนี่ยมันจะเป็นโรคที่จะไปก่อเรื่องเอาเมื่อสูงอายุแล้วนะคะก็เลยทำให้ผลิตภัณฑ์บำรุงต่างๆเนี่ยไปเน้นกันที่ผู้สูงอายุนะคะซึ่งเป็นวิธีที่เร่งยังไงมาโหมกินกันยังไงบำรุงยังไงมันก็ไม่ทันการแล้วนะคะจะช่วยได้ก็แค่ให้กระดูกมีโครงสร้างที่แข็งแรงขึ้นบ้างนะต้องเรียกว่าขึ้นบ้างแต่ก็ไม่ดีเท่ากับการเสริมสร้างมาตั้งแต่ต้นนะคะดังนั้นจะทำยังไงดีนะวิธีต่อไปนี้ก็คือวิธีง่ายๆสี่วิธีที่ช่วยเพิ่มกระดูกตั้งแต่เนิ่นๆนะคะดังนั้นถ้าใครยังอยู่ในวัยวัยเด็กนะคะวัยหนุ่มวัยสาวนะคะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะจะไปตอนชราไม่ทันละนะคะ ประการแรกกินอาหารให้ถูกส่วนค่ะเพื่อให้ได้แคลเซียมเพียงพอ คุณหมอแมวก็บอกว่าแคลเซียมเนี่ยเป็นสารที่สำคัญสารหนึ่งในการสร้างกระดูกนะคะถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะต้องกินอาหารตามปกติเพื่อจะได้ไม่ขาดแคลเซียมนะคะคุณหมอบอกว่าที่บอกว่ากินอาหารตามปกตินี่ไม่ได้เขียนผิดนะคะเพราะว่าในคนที่กินอาหารครบห้าหมู่อย่างถูกสัดส่วนก็มักจะได้แคลเซียมอย่างเพียงพออยู่แล้วค่ะพูดง่ายๆกินมันตามที่เราเรียนกันมาตามแบบเรียนประถมมัธยมนั่นแหละเพียงพอแล้วนะคะไอ้ครั้นจะให้ไปจำอาหารที่ควรกินก็ดูจะเป็นการจำกัดจนเกินไปนะคะ อ่า คุณหมอก็เลยบอกว่า งั้นมาดูว่าอะไรไม่ควรกินดีกว่านะคะ สิ่งที่ไม่ควรกินก็คือพวกอาหารจานด่วนที่มีแต่เนื้อสัตว์แล้วก็แป้งนะคะ การกินโปรตีนมากเกินไปนะคะ มันจะไปทำปฏิกิริยาในร่างกายนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายสูญเสียแคลเซียมได้นะคะ หรือว่าการกินเมนูเดิมๆซ้ำๆ ซ้ำไปซ้ำมานานๆ ก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเราไม่ได้ต้องการแค่แคลเซียม แต่ว่าเรายังต้องการอาหารอื่นๆ ที่มีแร่ธาตุสารอาหารอื่นๆด้วยนะคะ มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าส่วนมากแล้ว แพทย์หรือว่าเภสัชกรจะไม่แนะนำให้กินแคลเซียมเสริมในคนที่มีสุขภาพร่างกายปกติดี แล้วก็อายุยังน้อยนะคะ เพราะว่าที่จริงแล้ว ถ้าเราจัดอาหารประจำวันให้ดีๆ กินให้ครบห้าหมู่ กินให้หลากหลายเพียงพอ ก็ถือว่าพอแล้วนะคะ ถ้าอยากจะรู้นะว่าอาหารอะไรมีแคลเซียมสูงนะคะ ก็มีคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ จากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เภสัชกรบุษบาจินดาวิจักร จากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เอาบทความของท่านมาอ่านให้ฟังแล้วนะคะ ก็แนะนำอาหารที่มีแคลเซียมสูงก็คือนม ถ้าใครกินนมไม่ได้นะ ดื่มนมแล้วท้องเสียก็เป็นโยเกิร์ตก็ได้ แต่ว่าต้องเลือกแบบที่ไขมันไม่ไม่มาก น้ำตาลไม่มากด้วยนะ ถ้าเป็นรสธรรมชาติได้ก็ดี เพราะว่าถ้าเป็นรสผลไม้น้ำตาลก็จะเยอะนะคะ โยเกิร์ตเนี่ยนะคะ นมก็เหมือนกันให้เป็นนมสดรสธรรมชาตินะคะ แล้วก็พร่องมันเนยนะ ดีสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ปลาตัวเล็กตัวน้อย กุ้งแห้ง กะปิ ผักใบเขียวต่างๆ จะเป็นอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะ บางคนบอกชอบกินเต้าหู้ได้ไหมนะ ก็ขอให้เป็นเต้าหู้แข็งนะ จะมีการเสริมแคลเซียมเข้าไป หรือว่านมถั่วเหลืองนะ หรือน้ำเต้าหู้นะ ก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นแบบที่เสริมแคลเซียมเข้าไปนะคะ ไม่อย่างนั้นก็จะได้โปรตีน แต่ว่าไม่ได้แคลเซียมนะ ต้องเป็นแบบที่เสริมแคลเซียมเข้าไปนะ แต่ว่ายังไงก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรก็ตาม ต้องรับประทานในสัดส่วนที่พอดีนะคะ คุณหมอแมวก็เพิ่มเติมให้นะคะ จริงๆก็ให้ตารางเปรียบเทียบมาด้วยนะคะว่าอะไรมีแคลเซียมมากน้อยเท่าไหร่นะ อันนี้ก็หาดูได้นะคะ ในเน็ตก็มีเยอะแยะเลยนะ พิมพ์เข้าไปอาหารที่มีแคลเซียมนะ มันก็จะขึ้นมาเป็นตารางให้เลยนะคะ คุณหมอแมวก็บอกว่าบางอย่างเนี่ยมันอาจจะดูดูแต่ตัวเลขเนี่ยมันอาจจะดูเยอะ เมื่อเทียบออกมาในสัดส่วนที่เท่ากันนะ อย่างเช่น สมมติ หนึ่งร้อย กรัม มีแคลเซียมเท่านี้เท่านี้นะ ถ้าเป็นอย่างพวก งาดำนะ หรือว่ากุ้งแห้งนะ ก็จะมีแคลเซียมสูงนะคะ แต่ว่าเวลาที่เรากินจริงๆเนี่ย เรากินไม่เยอะขนาดนั้นนะคะ มันก็เลยต้องเทียบเป็นปริมาณที่เรากินได้ด้วยนะ ดูว่าอะไรที่จะมีแคลเซียมนะคะ ก็มีนั่นแหละเหมือนกัน กุ้งแห้ง ปลาเล็กปลาน้อยนะ น้ำพริกกะปิเนี่ยนะคะ งาดำคั่วนะ แล้วก็บดให้ละเอียดด้วยนะคะ แล้วก็ถั่วแดงหลวง เต้าหู้ แล้วก็ผักใบเขียวต่างๆนะคะผักบางอย่างนะ อาจจะดูว่ามีแคลเซียมสูงนะคะ แต่ก็มีออกซาเลตสูงด้วยนะ ซึ่งมันก็ อาจจะทำให้เกิดนิ่วในไตหรือว่ากระเพาะปัสสาวะ เช่นพวกใบชะพลูใบยอนะ ถ้ากินมากเกินไปนะคะ ก็มีออกซาเลตมากไปก็จะไปตกผลึก ถึงได้บอกว่ากินแต่ในปริมาณที่พอดีนะคะ นอกจากเรื่องอาหารตามธรรมชาตินะคะ ที่มีแคลเซียมสูงแล้วนะคะ เราจำเป็นจะต้องได้รับวิตามินดีด้วยนะคะ ซึ่งวิตามินดีเนี่ยจะมีส่วนสำคัญในการช่วยดูดซึม แล้วก็นำแคลเซียมไปใช้นะคะ ดังนั้นต้องรับวิตามินดีให้พอด้วยนะคะ แหล่งที่มาของมันก็ได้มาจากอาหารและแสงแดด อาหารที่มีวิตามินดีมากนะคะ ก็คือไข่และตับ แต่ว่าต้องบอกว่าการแพทย์แผนปัจจุบันจะไม่เน้นไปที่การกินบำรุง หรือว่าเน้นกินอะไรจนมากเกินไปนะคะ คุณหมอแมวบอกว่าเราจะดูร่างกายทั้งระบบทั้งส่วน ดังนั้นก็จะไม่เน้นให้ไปกินไข่เยอะๆ หรือว่ากินตับเยอะๆ เพราะว่ามันก็ส่งผลเสียอย่างอื่นด้วยนะคะ เช่นว่ามันก็มีไขมันอิ่มตัวอยู่ด้วยนะ ซึ่งพอเข้าไปในร่างกาย มันก็สามารถแปลสภาพเป็นคอเลสเตอรอลได้นะคะ ถ้าคนสูงอายุนะที่มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลสูงอยู่แล้ว ก็จะต้องกินพวกนี้ในปริมาณที่จำกัดด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าอาหารพวกนี้ไข่ตับมีวิตามินดีสูง ก็กินให้มันเยอะๆ เราจะได้วิตามินดี จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น เราก็ไม่ต้องเอามันจากอาหารก็ได้นะ เพราะว่าวิตามินดีเนี่ยเราได้ฟรีๆเลยจากแสงแดดนะคะ ไม่ต้องไปง้อผลิตภัณฑ์เสริมนะคะ แค่ออกกำลังกายนะในช่วงที่มีแสงแดดอ่อนๆนะคะ จะเช้าหรือเย็นก็ได้นะคะ วันละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เท่านี้ก็ได้วิตามินดีแล้วนะคะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เภสัชกรบุษบานะคะ ให้คำแนะนำเพิ่มเติมเอาไว้ด้วยว่า ผิวหนังจะช่วยสร้างวิตามินดีนะ เมื่อได้รับแสงแดดนะคะ ก็จะช่วยให้ลำไส้เนี่ยดูดซึมแคลเซียมไปใช้ได้ มีรายงานว่าการรับแสงแดดเพียง สามสิบ นาที ผิวหนังก็สามารถสร้างวิตามินดีให้กับร่างกายได้ถึง สองร้อย ยูนิตนะคะ ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะคะ เวลาที่เหมาะสมก็คือเช้าเช้าเย็นเย็นๆนะ เหมือนที่หมอแมวบอกเหมือนกันนะคะ นอกจากอาหาร นอกจากวิตามินดีแล้วนะคะ ต่อเนื่องไปถึงการออกกำลังกายนะ เพราะว่าเน้นว่าให้ไปรับแสงแดดแล้วออกกำลังกายช่วงเช้าๆเย็นๆที่มีแสงแดดนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยก็มีความสำคัญนะคะกับเรื่องกระดูกเหมือนกัน เราจะเห็นว่าคนที่ออกแรงอยู่เสมอ มักจะมีปัญหาเรื่องกระดูกพรุนน้อยกว่าคนที่ไม่ได้ออกกำลังนะคะ ซึ่งก็เป็นไปตามหลักของการใช้งานนะคะ ร่างกายของคนเรามันจะจัดการร่างกายให้พอเหมาะพอสมนะกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ถ้าเราออกกำลังกายและใช้กล้ามเนื้อในการรับน้ำหนักเยอะ ร่างกายมันก็จะจัดการสะสมแคลเซียมไปที่กระดูกมากนะคะ ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ออกแรงรับน้ำหนัก เช่นไม่ออกกำลังกายนะ หรือว่า นักบินอวกาศที่ออกไปอยู่ในอวกาศเนี้ยต่อให้กินแคลเซียมหรือว่าวิตามินดีเสริมเข้าไปยังไงร่างกายก็กลายเป็นว่าขับออกไปกลายเป็นสารที่ไม่ต้องการเพราะว่าไม่ได้ใช้นะคะดังนั้นเมื่อเชื่อมกับเรื่องแสงแดดและก็สุขภาพร่างกายส่วนอื่นๆแล้วเราก็ควรจะออกกำลังกายกลางแจ้งให้สัมผัสกับแสงแดดนะคะวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะอย่างที่บอกนะคะ เรื่องนี้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เภสัชกรบุษบาก็เพิ่มเติมเอาไว้นะคะบอกว่าแล้วเราจะออกกำลังกายกันแบบไหนดีนะคะก็สามารถออกกำลังกายโดยการลงน้ำหนักแล้วก็มีการใช้แรงต้านนะถึงจะดีกับกระดูกนะอย่างเช่นถ้าเป็นคนวัยหนุ่มวัยสาวนะคะก็อาจจะวิ่งเหยาะๆเดินสลับวิ่งก็ได้เต้นแอโรบิกยกน้ำหนักกระโดดเชือกเดินขึ้นลงบันไดนะคะหรือว่าถ้าชอบเล่นกีฬาก็เป็นฟุตบอลวอลเลย์บอลบาสเกตบอลก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นในกรณีผู้สูงอายุนะคะจะไปโหมเล่นกีฬาหนักๆหรือว่าออกกำลังกายหนักๆก็คงจะไม่ไหวก็ต้องตามสภาพร่างกายด้วยนะคะไม่ควรจะวิ่งหรือว่าเล่นกีฬาหนักๆแต่ว่าให้เลือกออกกำลังกายที่เบาลงนะคะอย่างเช่นเดินเร็วๆรำมวยจีนชี่กงไทเก๊กอะไรก็ว่าไปนะคะแล้วก็พอออกกำลังเบาลงนะก็ต้องเพิ่มระยะเวลาในการออกกำลังกายให้นานขึ้นนิดนึงนะคะเป็นสักครั้งละสามสิบนาทีนะคะสัปดาห์ละสามวันเป็นอย่างน้อยนะคะนอกจากนี้ก็ต้องปรับวิถีชีวิตนะคะให้มีกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกายให้มากขึ้นนะคะอย่างเช่น ถ้าเป็นคนทั่วไปนะคะไม่มีอาการปวดเข่าอะไรก็ใช้การเดินขึ้นลงบันไดแทนการใช้ลิฟต์นะคะหรือว่าหาที่จอดรถให้มันไกลๆหน่อยนะคะแล้วก็เดินเข้าตึกจะได้ได้เดินมากๆหน่อยนะคะหรือว่าทำงานอยู่ก็หาเวลาลุกไปห้องน้ำไปกดน้ำกินบ้างไปติดต่อเพื่อนฝูงก็เดินไปที่โต๊ะเขาบ้างไม่ได้ใช้โทรศัพท์อย่างเดียวนะคะเราจะได้เคลื่อนไหวร่างกายบ้าง ต่อไปนะคะประเด็นที่สี่นะคะที่จะช่วยกระดูกของเราให้แข็งแรงได้นะคะก็คือหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เราเสียแคลเซียมหรือว่าก่อกระดูกพรุนได้นะคะสิ่งที่มีงานวิจัยออกมาชัดเจนว่าทำให้กระดูกพรุนก็คือพวกยาสเตียรอยด์นะคะดังนั้นไม่ควรจะไปซื้อพวกยาชุดยาลูกกลอนที่เชื่อถือไม่ได้มากินเองนะคะเพราะว่าเราตรวจพบบ่อยๆนะคะว่ายาพวกนี้แอบใส่สเตียรอยด์ลงไปนะคะแต่ว่าถ้าเป็นสเตียรอยด์ที่จำเป็นนะคือมันจะมีโรคบางอย่างนะที่คุณหมอต้องสั่งยาพวกยาสเตียรอยด์นะก็ให้ใช้ภายใต้การกำกับดูแลของแพทย์ซึ่งหมอจะดูความเหมาะสมนะเรื่องของปริมาณการใช้ระยะเวลาการใช้อยู่แล้วอันนั้นถ้าจำเป็นต้องใช้ก็ใช้ไปไม่ต้องกังวลแต่อย่าไปซื้อพวกยาที่ผสมพวกสเตียรอยด์ลงไปมากินเองก็แล้วกันนะคะ ส่วนปัจจัยอื่นๆนะคะที่มีงานวิจัยออกมาว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการเกิดกระดูกพรุนเนื่องจากทำให้การดูดซึมแคลเซียมในลำไส้ลดลงนะก็คือการสูบบุหรี่การดื่มเหล้านะคะหรือว่าดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนในปริมาณมากๆนะคะเช่นพวกกาแฟมากๆนะคะหรือว่าดื่มน้ำอัดลมมากๆเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงนะคะ นอกจากนี้นะคะนอกจากที่หมอแมวเล่าไปแล้วนะคะรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เภสัชกรบุษบาก็เพิ่มเติมเอาไว้นะคะว่าจะให้ดีกับกระดูกก็ควรจะควบคุมโรคเรื้อรังที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อกระดูกพรุนด้วยนะคะเช่นเมื่อวานนี้ที่เราคุยกันไปแล้วก็คือโรคไตโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคมะเร็งภาวะฮอร์โมนพาราไทรอยด์สูงนะคะนอกจากนี้สำหรับผู้สูงอายุก็พยายามปรับสิ่งแวดล้อมเพื่อลดโอกาสการหกล้มด้วยนะคะเช่นเก็บพวกสายไฟอะไรที่มันระเกะระกะตามพื้นนะจะได้ไม่เดินสะดุดหรือว่าพื้นนะถ้ามีเปียกน้ำนะก็ต้องเช็ดให้แห้งทันทีในห้องน้ำก็ต้องหมั่นทำความสะอาดไม่ให้มีคราบสบู่ไม่งั้นเดี๋ยวจะลื่นนะคะหรือว่าติดแผ่นยางกันลื่นในห้องน้ำนะคะแล้วก็ไฟนะก็ต้องให้สว่างเพียงพอนะไม่อย่างนั้นมืดๆเดินไปก็สะดุดหกล้มได้นะคะแว่นสายตาก็ต้องคอยไปตรวจสายตานะคะถ้าแว่นไม่พอดีแล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนนะคะให้มองเห็นอย่างชัดเจนนะคะ คุณหมอแมวก็สรุปบอกว่าทุกอย่างที่กล่าวมาเนี่ยเป็นเรื่องที่คุณหมอเชื่อว่าทุกคนก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ยืนยันได้ว่าถ้ายังอายุไม่มากยังไม่ป่วยการดำเนินชีวิตแบบพอดีพอดีนะคือกินแต่พอดีนะให้หลากหลายให้เหมาะสมให้มีประโยชน์ออกกำลังกายแต่พอดีนะคะไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่มากหักโหมเกินไปปฏิบัติตนอย่างสม่ำเสมอแบบนี้โรคกระดูกพรุนก็จะไม่ถามหาโดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินซื้ออะไรมากินเสริมให้วุ่นวายเลยค่ะนะคะแต่ว่าก็ต้องย้ำว่าต้องเริ่มดูแลกระดูกกันมาตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาวนะคะจะไปรอตอนอายุมากไม่ทันแล้วนะคะ อ่ะจบเรื่องของกระดูกพรุนนะคะแล้วก็การดูแลร่างกายให้มีกระดูกที่แข็งแรงนะคะอีกเรื่องนึงนะเหลือเวลาสักห้านาทีก่อนจะจบรายการในวันนี้นะคะช่วงนี้มีข่าวเกี่ยวกับบันไดเลื่อนถี่มากนะคะหลังจากที่มีข่าวที่เมืองจีนติดๆกันไป สองสาม รายนะคะเมื่อวานนี้ก็มีข่าวที่เมืองไทยนะคะบันไดเลื่อนในห้างแถววงสว่างเกิดพังลงมานะคะเดชบุญไม่มีใครได้รับอันตรายคือลงมาแล้วล่ะแต่รีบวิ่งกลับขึ้นไปทันนะคะแล้วก็เห็นใน Facebook นะมีคนโพสต์ เมื่อวานนี้เหมือนกันบอกว่ามีอีกห้างนึงแถวบางแค เด็กใส่รองเท้าพวกรองเท้ายางรองเท้าพลาสติกอะค่ะแล้วก็ถูกบันไดเลื่อนดูดเข้าไปนะรปภ.แล้วก็ช่างก็ต้องช่วยกันนะพาส่งโรงพยาบาลก็ดีว่าไม่เป็นอะไรมากเห็นเป็นตรงนิ้วโป้งนะเป็นรอยดำๆเหมือนกับโดนโดนดูดเข้าไปแล้วมันคงจะมีคราบดำๆติดอยู่ตามซอกนะคะก็ดีว่าโอ้ไม่เป็นอะไรแต่ว่าเห็นคลิปนะที่โดนดูดเข้าไปตรงช่องริมบันไดเลื่อนเนี่ยนะคะโหบางคนแบบว่าขาเสียไปเลยอย่างเงี้ยนะคะก็ ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงนี้นะตลอดเวลาให้ใช้บันไดเลื่อนกันด้วยความระมัดระวังกันด้วยกันละกันนะคะ มันจะมีป้ายเตือนบันไดเลื่อนนะคะไปเห็นในในเน็ตเนี่ยนะคะจากหลายๆประเทศเลยนะคะเขาก็ลงคำเตือนเอาไว้ละเอียดมากเลยอย่างเช่นห้ามวิ่งห้ามเดินบนบันไดเลื่อนห้ามเอาเท้าไปเขี่ยไอ้ตรงตรงขอบบันไดเลื่อนมันจะมีคล้ายๆเป็นเป็นขนแปรงนะสีดำๆอย่าเอาเท้าไปเขี่ยตรงนั้นนะคะเพราะว่าอาจจะถูก หนีบลงไประหว่างซอกของขอบกับบันไดเลื่อนได้นะคะนอกจากนี้ไม่ควรใส่กระโปรงยาวๆขึ้นบันไดเลื่อนเพราะอาจจะถูกบันไดเลื่อนดูดชายกระโปรงเข้าไปได้นะคะบ้านเราไม่ค่อยเห็นป้ายเตือนอะไรเท่าไหร่นะคะถ้ามีก็ไหนๆชอบแชร์กันแล้วนะคะก็ถ่ายรูปมาแล้วก็เอามาแชร์เตือนกันในในโลกโซเชียลด้วยก็ดีนะคะจะได้ตระหนักถึงความสำคัญเรื่องของการระมัดระวังนะคะวันก่อนก็เห็นมีคนโพสต์ภาพในโลกออนไลน์นี่แหละนะคะว่าเวลาที่เขาไปห้างขึ้นบันไดเลื่อนเนี่ยชอบเอาเท้าไปเขี่ยไอ้ตรงขนแปรงสีดำๆที่มันติดอยู่ข้างบันไดเลื่อนนะคะเขาบอกเป็นการขัดรองเท้า <laughs> ชาวเน็ตก็โอ้โหขำเฮฮาชอบใจกันใหญ่เลยนะคะซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยเป็นเรื่องอันตรายที่ไม่ควรทำนะคะจริงๆแล้วเจ้าแปรงที่อยู่บริเวณริมขอบซ้ายขวาของบันไดเลื่อนที่บางแห่งมันมีอยู่เนี่ยนะคะ ไทยรัฐออนไลน์นะเคยลงข่าวเอาไว้นะคะบอกว่าไปสัมภาษณ์คุณอดิศัยแท่งทองเลขาธิการสมาคมลิฟต์แห่งประเทศไทยนะซึ่งอธิบายเอาไว้บอกว่าขนแปรงที่มันติดอยู่ตรงข้างๆบันไดเลื่อนเนี่ยนะคะมีเอาไว้เพื่อป้องกัน วัสดุอะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่ไม่พึงประสงค์ทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นเชือกรองเท้าชายกระโปรงสิ่งของต่างๆอะไรก็แล้วแต่ถูกดูดเข้าไปบริเวณซอกข้างๆขณะที่ตัวบันไดเลื่อนมันเคลื่อนที่ซึ่งอันตรายมากนะคะถ้าบันไดเลื่อนที่ไหนไม่มีเขาก็จะมีเป็นพื้นที่สีเหลืองนะเป็นเส้นสีเหลืองนะคะระบายตามขอบเอาไว้นะด้านข้างแล้วก็ด้านบนด้านล่างอะไรเงี้ยนะคะระบายเอาไว้เพื่อแสดงให้เห็นว่าเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะคะเราเห็นเส้นเหลืองที่ไหนก็แล้วแต่เราอย่าไปกล้ำกลายไม่ว่าจะเป็น เส้นเหลืองตรงริมถนนเส้นเหลืองบนสถานีรถไฟฟ้าที่ชอบเอาขาไปแหย่แล้วหยอกล้อกับรปภ.เล่นอย่างเงี้ยนะคะ บันไดเลื่อนก็เหมือนกันตีเส้นเหลืองเอาไว้นะคะเพื่อระบุว่าเป็นเขตอันตรายนะคะอยู่ไว้ห่างไว้นะคะอย่าเอาขาเข้าไปแหย่อย่าเอารองเท้าเข้าไปขัดรองเท้านะคะไม่อย่างนั้นอาจเกิดอุบัติเหตุถูกดูดเข้าไปได้ยิ่งเด็กๆเนี่ยนะคะเท้าเข้าไปติดในซอกนี่เปิดเปิงป่นปี้เอาถือว่าเป็นเรื่องที่ได้ไม่คุ้มเสียเลยนะคะมีคลิปค่ะจำลองอุบัติเหตุบนบันไดเลื่อนของรองเท้ายี่ห้อหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงเท็จแค่ไหนนะคะพอมันมียี่ห้อเรื่องยี่ห้อเข้ามาก็เลยไม่รู้ว่าเออมีการ discredit อะไรกันหรือเปล่าแต่ว่าวัสดุมันจะทำมาจากยางนะคะแล้วก็มันจะนิ่มแล้วก็ยืดหยุ่นได้พอมันโดนดูดเข้าไปเนี่ยมันก็เลยดูดเข้าไปได้ง่ายนะคะถ้าเกิดว่าเป็นเด็กๆเนี่ยเท้าเล็กๆเนี่ยนะคะก็ทำให้กระดูกแตกกระดูกหักได้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ เพจ Drama Addict นะคะตั้งประเด็นเรื่องบันไดเลื่อนเอาไว้มีจุดที่น่าสนใจตรงที่ทุกวันนี้เรามีการรณรงค์ให้ยืนชิดด้านใดด้านหนึ่งเวลาขึ้นบันไดเลื่อนนะคะแล้วก็เว้นพื้นที่อีกฝั่งหนึ่งเอาไว้ให้คนเดินขึ้นลงได้เผื่อเขารีบอะไรเงี้ยนะคะก็จะมีการรณรงค์กันก็จะเห็นกันตามสถานีรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะคะในต่างประเทศเขาก็รณรงค์กันแบบนี้มาก่อนเรานานแล้วล่ะนะคะแต่ปรากฏว่าในประเทศที่รณรงค์ให้ยืนชิดด้านใดด้านหนึ่งแบบนี้ปรากฏว่าสถิติการเกิดอุบัติเหตุบนบันไดเลื่อนบางแห่งกลับมีมากขึ้นค่ะวิศวกรก็อธิบายบอกว่าการที่ไปยืนกันข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้น้ำหนักไปลงที่บันไดเลื่อนฝั่งนั้นซะเยอะนะคะก็เลยทำให้อาจจะเกิดการสึกหรอมากกว่าอีกข้างหนึ่งถ้ามีการตรวจเช็คซ่อมบำรุงก็คงไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าไม่ได้ทำพอนานๆไปมากๆเข้าบันไดเลื่อนมันก็อาจจะชำรุดนะแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้ตอนนี้หลายๆที่จากที่เดิมเขารณรงค์ให้ยืนชิดข้างใดข้างหนึ่งก็เลยเปลี่ยนนะมารณรงค์ว่าจะยืนข้างไหนก็ได้ซ้ายหรือขวาก็ได้นะขอแค่อย่าเดินอย่าวิ่งอย่านั่งบนบันไดเลื่อนก็พอนะคะนอกจากนี้ก็อย่าลืมแล้วกันนะคะคำเตือนอย่ายืนชิดริมมากเกินไปให้อยู่ในเส้นเหลืองนะคะบริเวณขอบบันไดเลื่อนก็ระวังอย่าไปยืนพิงอย่าไปชะโงกตัวข้างบันไดเลื่อนนะคะถ้ามากับเด็กก็จูงเด็กระมัดระวังเด็กให้ดีรถเข็นใส่ของรถวีลแชร์รถเข็นเด็กจักรยานอะไรไม่เอาขึ้นบันไดเลื่อนนะคะถ้าจับราวบันไดได้ก็ดีป้องกันอุบัติเหตุเผื่อก้าวพลาดเผื่อมีคนมาชนกระแทกเผื่อว่าถือของเยอะเผื่อมีปัญหาสุขภาพจับราวบันไดยึดเอาไว้ก็จะดีนะคะ บางที่นี่ห้ามใส่รองเท้าส้นสูงขึ้นบันไดเลื่อนด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ถ้าเปลี่ยนไปใช้บันไดแทนก็จะดีนะดีต่อสุขภาพด้วยนะได้ออกกำลังกายไปในตัวนะคะแล้วก็ถ้าเห็นอะไรชำรุดหรือไม่ชอบมาพากลก็แจ้งทางห้างกันละกันนะคะเขาจะได้ซ่อมแซมแก้ไขนะคะเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะวันนี้ป้าออนลาไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์หน้า สิบเอ็ดโมงครึ่งสวัสดีค่ะ
รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม เราจะบอกเรื่องที่คุณอยากรู้ ควรรู้ และต้องรู้ ในรายการ รู้ไว้ใช่ว่ากับป้าอร
ติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Manager Radio ดอท คอม
Manager Radio ข่าวสาร สาระ ความรู้ สู่มือคุณ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ สี่ แปด หนึ่ง ถึงสาม